การ์ดเกม Yu-Gi-Oh! นะครับเป็นการ์ดเกมที่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราซื้อ deck deck หนึ่งมาแล้วเนี่ยมันจะต้องเล่นได้แค่ deck deck หนึ่งอย่างเดียวนึกออกไหมคือบางทีเนี่ยมันก็จะมี engine ที่มันเป็นของธีมนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามาเสริมเอามาช่วยนะครับให้เราเนี่ยเล่นได้ ดีขึ้นนะครับเพิ่มโอกาสในการทำให้ติดบอร์ดมากขึ้นหรือบางอันเนี่ยสามารถที่จะทำออกมาแล้วมาช่วยในการกัน hand trap จากอีกฝ่ายได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับพูดง่ายๆก็คือเอามาช่วย support ให้ธีมที่เราเล่นอยู่เนี่ยที่เป็น main ของเราที่มันเป็นหลักของเราเนี่ย เล่นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพูดง่ายๆก็คือเอามาเสริมมาแหละนะครับถ้าเอามาถ่วงจะเอามาทำไมใช่ไหมฮะแน่นอนว่า Engine พวกนี้เขาเรียกว่า Engine สามัญนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า deck เขาเรียกว่าไงทุก deck ฮะจะใส่ Engine พวกนี้ได้มันก็ต้องดูไปตามเหตุตามปัจจัยนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าตอนนี้ Engine ของโลก Yu-Gi-Oh! มันอัปเดตไปถึงขนาดไหนแล้วครับ Tactical Try Pack กำลังจะวางจำหน่ายแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งมาแทนที่ของ Animation Chronicle ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า Deck Animation Chronicle เนี่ยมันเป็นยังไงคือผลประกอบการมันเป็นยังไงทำไมโคนามิถึงเปลี่ยนมาเป็น Tactical Try Pack นะฮะซึ่งเราก็เคยจะได้ยินแต่ Tactical Try Deck ใช่ไหมฮะแต่พอมันเป็น Try Pack เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแพ็คสุ่ม ที่มี 15 ซองแล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีการ reprint ธีม 3 ธีมนะฮะซึ่งมันก็ประกาศมาแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีของเสริมของธีมนั้นๆด้วยที่มัน reprint ออกมานะฮะซึ่งตอนนี้ที่มันประกาศเขาจะมี deck Black Magician นะฮะมีมิคังโกะนะฮะแล้วก็มี Mask Hero นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าฮีโร่นั่นแหละนะครับแล้วก็มีการ reprint ฮีโร่ออกมานะฮะโอ้โหแบบว่า กระหน่ำ summer sale มากๆนะครับประเด็นก็คือการมาของของเสริม Black Magician นะฮะมันก็จะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด3ใบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ3ใบธีมละ3ใบตัวที่มันออกมาแล้วดูน่าสนใจครับมันก็คือตัว Dark Magician of Destruction นะครับเป็นตัวฟิวชั่นนะครับโดยวัตถุดิบเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วจะต้องเป็น Black Magician กับ Monster ธาตุแสงหรือธาตุมืด1ใบนะฮะ แต่ในทางกลับกันในการอัญเชิญเนี่ยการ์ดใบนี้ต้องถูกอัญเชิญแบบฟิวชั่นโดยการใช้วัตถุดิบที่ระบุเอาไว้หรืออัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ได้นะครับตรงนี้น่าสนใจมันบอกว่าใน turn ที่มีการสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกต์การ์ดเวทมนต์สำเร็จ นำ monster ธาตุมืดเผ่าจอมเวทที่มีเลเวล 6 หรือสูงกว่าที่เราควบคุมอยู่บนสนาม1ใบออกจากเกมเพื่ออัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จาก Extra Deck ของเรามาบนสนามของเราเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Black Magician of Destruction ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นแล้วก็เอฟเฟกต์ที่1เนี่ยตราบที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนามหรืออยู่ในสุสานการ์ดใบนี้จะนับว่าเป็น Black Magician นะครับหรือว่า Dark Magician เอฟเฟกต์2ฮะถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษสำเร็จเราสามารถนำ Black Magician หรือการ์ดที่มีชื่อ Black Magician ถูกระบุในเอฟเฟกของการ์ดจาก deck ของเราหนึ่งใบขึ้นมือพูดง่ายๆ search การ์ดอะไรก็ได้ครับที่มี Black Magician อยู่นะฮะ แล้วอีกใบหนึ่งครับที่ดูน่าสนใจจริงๆ มันมีตัวฟิวชั่นอีกตัวหนึ่งนะ แต่ผมจะไม่พูดในที่นี้ The Gaze of Timaeus นะครับผมเป็นการ์ดเวทฉับพลันนะฮะ บอกว่าเราสามารถสั่งใช้งานการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ เอฟเฟกที่ 1 เลือก Black Magician หรือ Black Magician Girl ที่อยู่บนสนามนะที่เราควบคุมอยู่หรืออยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบ อัญเชิญแบบพิเศษ Monster Fusion ที่มีชื่อ Monster ที่ถูกเลือกไว้ข้างต้นเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญพูดง่ายๆจะเป็น Black Magician Girl หรือ Black Magician ก็ได้ คือขอให้ Monster Fusion ตัวนั้นน่ะมีชื่อ Black Magician หรือ Black Magician Girl ก็จะสามารถอัญเชิญจาก Extra Deck 1 ใบได้ครับ โดยการนำ Monster ที่เลือกอ่ะไม่ว่าจะจากบน field หรือจากหลุมเนี่ยกลับเข้า deck นะครับ monster ที่ถูกอัญเชิญมาจากเอฟเฟกนี้ครับจะถูกนำออกจากเกมในช่วง end phase ของ turn ถัดไปครับ พูดง่ายๆก็คือมันเอามาเรียก Dragoon ได้แบบใช้คำว่าง่ายได้เหลือเกินนะครับ คือปลดมาก็เพื่อการนี้จริงๆสำหรับโคนามินะ ซึ่งก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาย้อนกลับไปครับย้อนกลับไปถึงช่วงก่อนหน้านี้ที่เราได้มี engine ต่างๆ นานาที่เอามาใช้เล่นมากมายนะครับใน meta chart ที่ผ่านมาเนี่ย คือผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่ากว่าจะรำได้ 1 ตัวที่มากัน negate เนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน จนมาถึงตอนนี้ที่มัน special Dragoon ออกมาได้แบบ ง่ายดายอ่ะ มันง่ายจริงๆหนึ่งการ์ดได้ Dragoon โดยที่ไม่ได้ผ่านเหี้ยอะไรมากมายเลยคุณผู้ชมโหการ์ดเกมมันวิวัฒนาการมาจนถึงตอนนี้แล้ว ผมอยากจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูก่อนนะว่าการ์ดเกม Yu-Gi-Oh เนี่ยมันเป็นยังไงในช่วงก่อนหน้านี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าแต่ละ engine มันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน ไปครับ โดย combo นะครับ เราจะเริ่มจากออสซินาโตเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ เรามาดูกันนะฮะ นี่เราก็จะเริ่มจากออสซินาโตแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้วัตถุดิบเป็น Monster Pendulum กับ monster ตัวสีส้ม อันนี้ monster effect ปกตินะฮะ special ตัวนี้แล้วก็ เรียกตัวนี้ออกมาจาก deck จากนั้นใช้ตัวนี้ครับ search ก็ search ตัวนี้ออกมาแล้วก็สั่งใช้ครับ ก็จะชุบตัวนี้ออกมาแบบนี้ ไม่ได้สเปรย์นะครับ นี่ จากนั้นนะครับ ก็ทำการแปะสเกล สั่งใช้ครับจะทำการ search เวทฟิวชั่นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็แปะครับ แล้วก็ สั่งใช้ครับ ฟิวชั่นโดยใช้วัตถุดิบเป็นสเกลแบบนี้สเปรย์ออกมา จากนั้นขึ้น chain ใหม่ครับ ก็จะทำการกลับมาที่สเกลเหมือนเดิมนะ chain 1กับ chain 2ปั๊บ ปั๊บแบบนี้เสร็จ ก็จะทำการ exceed ครับเป็น on eye absolute แล้วก็ลิงก์2ครับ ขึ้นนี่ จากนั้นก็ pendulum ครับ แบบนี้ แล้วก็ ขึ้น อโพโลซาแบบนี้ จากนั้นก็จะขึ้น chain ใหม่ครับ chain 1จะชุบหลุม chain 2จะทำการ จั่ว1ครับ แล้วก็ chain 3ครับทำการสเปรย์ Odd Eye Vortex ออกมา ก็จะได้ 2 ตัว negate นะครับ ไปกับการลำ แค่นี้ แล้วก็มีตัวแถมออกมาอีก 1 ตัว นี่คือ combo ของ Ostinato ของ Melodious นะครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้ก็จะมี Horus ด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็จะขอข้าม Horus ไป เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับ วิธีการเล่น เรามาดู Fiendsmith ครับ combo ต่อมา โดยผมจะขอใช้เป็น Speedroid Terrortop นะครับในการเปิดนะ แต่จริงๆ แล้วคือมันอะไรก็ได้ครับ ขอแค่ monster 2ตัว มันก็จะไปขึ้นตัว นี้ นะฮะ ตัวนี้เลย แล้วก็ค่อยขึ้นเป็น Engine Fiendsmith ครับ เดี๋ยวมาดูกัน มันก็จะเริ่มจากการสเปรย์ Terrortop ครับ แล้วก็ search นี่เลยทาเคทัมบอกนะครับผม แล้วก็สเปรย์ออกมาแบบนี้ จากนั้นขึ้นตัวนี้ แล้วก็ ลิงก์แบบนี้นะครับ จากนั้น ก็สเปรย์เป็น ตัวนี้ แล้วก็ ขึ้น chain โม่ครับ จากนั้นครับ ก็จะทำการ ขึ้น chain ครับดีด แล้วก็สเปรย์ตัวนี้ออกมา จากนั้น ขึ้นลิงก์2ครับ แล้วก็ สั่งใช้ครับ เรียก ตัวนี้ แล้วก็เอฟเฟกครับ เลือกที่จะชุบหรือเก็บนะฮะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ใช้เอฟเฟกขุดตัวเองออกมาเนี่ย ก็สามารถที่จะเก็บแล้วก็ search เวท แล้วก็เรียก ลูลี่ออกมาได้นะ แต่ว่าตอนนี้เราใช้เก็บไปแล้ว เราเลยต้องโดดตัวนี้นะครับ ซึ่งพอมาตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะขึ้นเป็นอพอลโลซาหรือจะขึ้นเป็นตัวนี้ หรือจะขึ้นเป็นอบาลอาคูก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนอะไรเงี้ยถ้าจะกันนิบิรุก็อาจจะอันนี้จริงๆมันก็ไม่ได้แค่กันนิบิรุนะมันกันหลายๆอย่างนะเอฟเฟกที่แบบสเปรย์หรือว่าอะไรเงี้ยตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยเราได้ นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไปสำหรับ combo Fiendsmith เนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ K9 ที่เราเคยได้นำเสนอแล้วนะครับทุกคนว่าถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมีการใส่ใช้งาน effect monster บนมือไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้อาสุนะเนี่ยในการที่จะโม่ตัวดำออกมา แล้วก็จากนั้นก็โดดตัวดำแล้วก็สั่ง Exceed แล้วก็จะขึ้นเป็นตัว Ripper Exceed ที่ negate effect mon จับมือหรือหลุมก็ได้ หรือจะเป็นตัว Exceed All Part ก็ได้เพื่อมา negate Effect Monster หรือจะเป็น Nash Knight ก็ได้นะครับ เพื่อมายึดอีกฝ่ายประมาณนี้ ซึ่งพอเรามาดู combo ล่าสุดครับ นี่คือ deck ที่ผมจัดนะครับ เพื่อเล่นกับ Black Magician ก่อนนะฮะ ซึ่ง list เนี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะปรับยังไงนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าเท่าที่เป็นอยู่นะตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะฮะ คือคุณสามารถที่จะเล่น list นี้ก็ได้นะฮะ อ่ะแต่ว่าสมมติว่าเริ่มเพียงแค่การ์ดใบนี้นะฮะ Ready Fusion นะครับ แล้วก็สั่งใช้ครับ จากนั้นเรียกตัว Sandwich ออกมาแบบนี้ ตัวนี้ใครที่ถืออยู่ก็ราคาขึ้นนะฮะ แล้วก็สเปรย์ตัวนี้ออกมา จากนั้นก็ search ครับ เราก็จะ search เวชภัณฑ์ ซึ่งกรณีเวชภัณฑ์ตัวนี้ ขึ้นมือมาอยู่แล้วอะเราสามารถที่จะไป search ตัวอื่นได้นะครับ ตัวที่แบบ search แบบพวกล็อตหรือว่าโซเมจิเชียน หรือว่าเวทต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยที่เราขาดอยู่อะสามารถที่จะ search ได้นะ เพราะนี่ก็เป็นใบ search ชั้นดีอีกหนึ่งใบครับ ยอมรับเลย แล้วก็เลือกครับ จากนั้นก็เรียกดรากูนออกมาแบบนี้ นะฮะ เราก็จะได้ตัว negate แค่เพียง3 summon เท่านั้นนะ3 summon 3ตัวนะฮะ ยังไม่โดนนิบิรุแน่นอนยกเว้นซะแต่ว่าจะโดนขัดตรงนี้แล้วมันอาจจะเล่นไม่ได้หรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเสี่ยงหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่า Black Mage จะใช้ได้นะ คือมันใช้แค่เนี้ย deck อื่นก็สามารถทำได้นะครับ แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย Ready Fusion จะถูก limit เหลือ 1 พอๆกับอาซุนะเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะ ใบเดียวเรียกดากูนออกมาได้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงฮะ ด้วยสล็อตเนี่ยที่เราใช้อะเราใช้เพียงแค่อีนี่3ใบเท่านั้นอะผมว่าถ้าเกิดว่าเป็น deck meta ปัจจุบันละกันที่ใช้การ์ดเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วอย่างบาง deck เนี่ยก็ไม่ได้ล็อกอะไร ก็สามารถที่จะเรียก Ready Fusion ออกมาแล้วก็เสียพื้นที่สล็อต Extra Deck ไว้สัก 2-3 ใบเนี่ย3ใบนะ3ใบ มันก็จะมีแซนด์วิช1ไอ้นี่ 1 แล้วก็อันนี้ 1 ผมว่ามันก็ไม่น่าเสียหายอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ แล้วผมก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยการ์ดเกมยูกิอ่ะมันจะแบบเดี๋ยวก็ใส่ engine นั้นเดี๋ยวก็ใส่ engine นี้อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ ตัว main deck มันก็จะมีอยู่แค่หน่อยนึงอะไรประมาณนี้ซึ่งมัน <laughs> ค่อนข้างแย่พอสมควรนะ จริงๆ ยังมีอีก engine หนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนั่นก็คืออาซามินะนั่นเองทุกคน ซึ่งอาซามินะก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกันนะ เพียงแค่เปิดได้ด้วยเดียเบลอ่ะแค่หนึ่งใบอ่ะก็ได้แล้วนะครับ นี่แบบนี้ปั๊บก็ขึ้น chain ครับ แล้วก็เอา Sinful Deception มาเซตนะฮะ จากนั้นก็สั่งใช้ครับ search เวทฟิวชั่นอาซามินะออกมา Sacred อาซามินะนะครับ แล้วก็จากนั้นสั่งใช้ครับ ส่งโชว์ก่อน แล้วก็ส่ง แล้วก็สเปรย์เนี่ย ก็จะได้ 1 ตัว negate แล้ว มันก็ง่ายแต่ว่ามันไม่ได้เป็น one card ไง คือไม่ว่าจะเปิดด้วย Sinful Deception หรือว่าจะเป็นตัวเดียเบลครับ ล้วนแล้วแต่จะต้องทิ้งการ์ด1ใบทั้งนั้นอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้เป็น one card combo แม้ว่ามันจะอัญเชิญง่ายก็ตาม แต่ว่าเมื่อกี้เราแทบไม่ได้เสียอะไรเลยนะ เราแค่เสียการ์ดบนมือ1ใบแล้วได้ดากูออกมา มันค่อนข้างที่จะคุ้มไง แต่ว่าอันเนี้ยมันเสียการ์ด2ใบเพื่อให้ได้ตัว negate ออกมา มันก็เลยดูแบบเนี่ยครับคุณผู้ชมมันเป็นอะไรที่ไม่ว่าเราจะเลือก engine อะไรเข้ามา อย่างน้อยมันจะต้องมีข้อเสียเข้ามาเสมอ แต่ข้อเสียที่ว่าเนี่ยบางอันมันก็เป็นข้อเสียใหญ่ๆ อย่างเช่น Melodious อย่างเงี้ยถ้าคุณจะใส่แบบ Ostinato เข้าไปใส่ Melodious เข้าไปแล้วบางสิ่งบางอย่างมันขึ้นมือขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือในขณะเดียวกันมันขึ้นมาไม่ถูกจังหวะ เช่นคุณบอร์ดคุณมีแต่ main engine เลยแต่คุณจั่วได้การ์ดฟิวชั่นตัวที่มัน fusion scale ได้อะไรประมาณนี้มันก็ทำให้คุณเล่น Melodious ไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่ Engine Fiendsmith เอยเนี่ยแม้ว่าจะเล่นง่ายอ่ะแต่คือมันก็ต้องเสียพื้นที่สล็อตการ์ดบางส่วนซึ่งมันค่อนข้างเยอะจริงๆนะในการที่จะใช้ Fiendsmith เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันก็ถือว่าเยอะใน main deck อะอย่างน้อยก็มีไปแล้วอ่ะ 5-6 ใบ ซึ่งต้องให้มันอาซามินะก็เช่นกันมันก็จะมีแบบมือควายๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าที่แน่ๆคือ คุณจะต้องเสียการ์ดบนมือครับเพื่อให้ได้ตัว negate มา ยังไม่นับฮอลัสนะที่ก่อนหน้านี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าฮอลัสเนี่ยกว่าจะได้ตัวหนึ่ง negate มาที่เป็นโฟตอนลอดเนี่ยก็ต้องเสียมือเพื่อให้ได้ตัว negate มา ตัดกลับมาที่ combo Ready Fusion ครับ คุณไม่เสียอะไรเลยฮะคุณเสียแค่อาจจะมีมือแบบ big ๆอ่ะโจได้ Ready Fusion 2 ใบ แต่ถามว่าเป็นปัญหาไหมก็ไม่ เพราะสามารถที่จะเอามาเป็น cost ทิ้ง negate ให้ดากูนได้ คือมันสามารถที่จะอัญเชิญมายังไงก็ได้ คุณไม่ได้ล็อกคุณไม่ได้เสียอะไรเลย นี่คือความต่างและความแปลกใหม่ของการเล่น Yu-Gi-Oh ในตอนนี้ฮะคุณผู้ชม นับแต่วันนี้เป็นต้นไป เมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้า tactical try pack ออกผมบอกได้เลยคุณจำ3ตัวนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็รีบหา Ready Fusion ตอนนี้ซะ เพราะตอนนี้ราคาขึ้น ผมบอกได้เลยว่าไม่ช้าก็เร็ว ไอ้เหี้ยนี่จะเป็นมะเร็ง <laughs> ผมพูดเลย ว่ายังไงมันจะเป็นมะเร็งแน่ๆ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และรวมถึง K9 นะ ผมบอกได้เลยว่า K9 เนี่ย เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเขาไม่ได้ใช้ effect monster บนมืออ่ะ ก็ง่อยแดก และขณะเดียวกันทีมอาสุนะอาจจะไม่ขึ้น แต่เป็นตัวสีดำไอตัวชุดโค้ทดำเนี่ย ก็เหี้ยอีก เพราะโดดลงมาก็ไม่ได้มีอะไร แค่ใส่เอ็กซิสมาเป็นไทฟอน แล้วถามว่าไทฟอนตอนนี้เอาอะไรมาคุ้ม มันค่อนข้างที่จะเก่งจริง แต่ว่ามันมีข้อเสียที่แลกกันพอสมเหตุสมผลใช้คำนี้ แต่ไอ้เหี้ยนี่ผมบอกได้เลยไม่เสียหายอะไรเลย คุณใส่สล็อตเนี่ยแค่4ใบเนี่ยใน main deck เนี่ยมีแค่อี4ใบเนี่ย คุณได้1 Dragoon ผมยังมองไม่เห็นข้อเสียของมันเลยฮะ เว้นซะแต่ว่าคุณอัญเชิญ Dragoon มาแล้ว แล้วคุณโจได้อีเหี้ยเนี่ยอีเหี้ยนี่ก็ไร้ประโยชน์ แต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณสามารถทำให้ Dragoon มันอยู่แบบถาวรได้ ไอ้ใบที่ว่า brick เนี่ย มันก็จะกลายเป็น cost ให้คุณทิ้ง เมื่อคุณสั่ง Dragoon negate นี่คือความต่างของ meta ตอนนี้คุณผู้ชม มันน่ากลัวกว่านี้แน่ในอนาคต แต่ผมไม่รู้ว่าจะน่ากลัวแบบไหนนะ แต่อย่าลืมว่า deck build pack ใหม่ก็กำลังจะออก ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีธีม engine ใหม่ๆ อะไรเงี้ยเข้ามาหรือเปล่า คือถ้ามันทำตัวเป็นแบบ Dragon Tail หรือ Yummy หรือว่าอะไรเงี้ยที่สามารถเล่น pure ได้ก็แล้วไป แต่ถ้ามันมาแบบ engine พูดชัดๆเลยว่าเหี้ย เหี้ยแน่ๆครับคุณผู้ชม เรากำลังเข้าสู่ยุคอะไรรู้ไหมฮะ เรากำลังกลับเข้าสู่ยุค คล้ายๆ Tearlaments แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ได้น่าเบื่อเท่า Tearlament เพราะ Tearlament แม่งโม่ชิบหายและโม่น่ารำคาญ โม่แบบ ไม่มีอะไรกั้น เรากำลังอยู่ในยุคที่ชี้นิ้ว บางทีอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในการจะปาใส่อุระละดอล็อกเบิร์ดหรือเหี้ยอะไรก็ตาม บางทีชี้นิ้ว อาจจะต้องปาใส่ตัว Dragon Tail ที่สั่งฟิวชั่น หรือ จะเป็น K9 ใส่ตัวลูพุส นี่คือวิวัฒนาการของเกมนี้ แล้วผมบอกได้เลยว่า deck ไหนก็ตามนะครับ ที่รับพวกนี้ไม่ได้ โอเค deck มันอาจจะเก่ง หมายถึงว่า deck เราอ่ะ อาจจะเคยเก่งมาก่อน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ meta นะปัจจุบัน แล้วสู้ไม่ได้ขอให้คุณรู้ไว้ว่า การ์ดเกมมันพัฒนาไปแล้วครับ คุณต้องอัปเดต เช่นเดียวกันกับผม ผมก็ต้องอัปเดต <sighs> พูดแล้วก็เหนื่อยใจ เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ Deck Profile Dark Magician ถ้าผม ได้ list ที่ลงตัวเมื่อไหร่ หลัง tactical try pack เจอกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
All four corners, I leave it on the floor. Hand held high so the people all know. Yeah, whoa. Time to run it up, checks go. 10 toes down, I'm coming, let's go. Blood, sweat, tears, I'm grinding, I go. AJ Styles.